สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่โครงการ ดีไลท์ ดอนเมืองรังสิตนั่นเองค่ะ เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ สามารถเข้าออกได้หลากหลายเส้นทาง และยังรายล้อมไปด้วยสถานที่อำนวยความสะดวกหลากหลายแห่งเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการเขาก็มีมาให้อย่างครบครันเลยค่ะ เดี๋ยวตามมิ้นเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่โครงการ ดีไลท์ ดอนเมืองรังสิตนั่นเองค่ะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะคะ ที่ตั้งอยู่ในเมืองเอกค่ะ เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ สามารถเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางเลยนะคะ แล้วก็ยังมีบรรยากาศภายในโครงการสงบร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม และยังรายล้อมไปด้วยสถานที่อำนวยความสะดวกหลากหลายแห่งเลยนะคะ ทั้งมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ รวมไปถึงโรงพยาบาลเปาโลรังสิตอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการเขาก็มีมาให้อย่างครบครันเลยค่ะ ทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะ แล้วก็รปภรักษาความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวตามมินเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ และที่นี่นะคะก็คือบ้านเลขที่ สี่สามสองทับแปดหนึ่ง ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นค่ะ มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ อยู่บนเนื้อที่ หกสิบสี่จุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ โรงรถหน้าบ้านนะคะ สามารถจอดรถได้ สอง คันเลยค่ะ และเมื่อเดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ค่อนข้างขนาดกว้างเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นของบ้านนี้ค่ะ มีกระจกหลากหลายบานนะคะทำให้เปิดถ่ายเทระบายอากาศได้ดีค่ะ เย็นมากเลยไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดสรรวางเฟอร์นิเจอร์ได้เพิ่มเติมตามใจชอบเลยนะคะ เป็นมุมของห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวถัดไปที่โซนถัดไปเดี๋ยวมิ้นพาไปชมกันค่ะ และสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนรับประทานอาหารก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องนอนที่อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ ทางด้านซ้ายมือของมิ้นค่ะ ห้องตรงนี้สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ดีค่ะ ถัดไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางของชั้นหนึ่งค่ะ สุขภัณฑ์ครบถ้วนพร้อมใช้งานเช่นเคยนะคะ แล้วก็ยังมีห้องเก็บของเล็กๆใต้บันไดอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมิ้นไปชมที่โซนหลังบ้านกันค่ะ และสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นโซนของด้านหลังบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องที่มิ้นยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นห้องครัวก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำเป็นโซนของโซนรับประทานอาหารก็ยังได้เลยค่ะ เดี๋ยวตามมิ้นออกไปชมด้านนอกกันค่ะ มาที่โซนครัวหลังบ้านตรงนี้นะคะ เขาจะมีก่อปูนเป็นเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้นะคะ ก็ตรงนี้ก็สามารถนำเฟอร์นิเจอร์อื่นๆมาวางเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ถัดไปทางด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของห้องอเนกประสงค์ด้วยนะคะ ตรงนี้สามารถทำเป็นห้องแม่บ้านก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นห้องเก็บของก็ดีค่ะ ถัดไปอีกนิดนึงนะคะ ตรงนั้นก็จะทำเป็นลานซักล้างได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวมิ้นพาขึ้นไปชมที่ชั้นสองกันบ้างดีกว่าค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ ซึ่งชั้นสองของบ้านนี้ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งสามห้องนอนนะคะ แบ่งเป็นห้องนอนเล็กนะคะสองห้องค่ะ แล้วก็ห้องนอนใหญ่ master bedroom อีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งทั้งสามห้องนอนเนี่ยจะอยู่ที่โซนด้านหน้าของตัวบ้านทั้งสามห้องเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจุดเด่นของสองห้องนอนเล็กตรงนี้นะคะ ขนาดจะค่อนข้างกว้างเลยค่ะคุณผู้ชม วางเตียง สามถึงห้า ฟุตได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ภายในห้องทั้งสองห้องค่ะ เขามีระเบียงเอาไว้เปิดรับลมถ่ายเทระบายอากาศได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางของชั้นสองอีกด้วยค่ะ สุขภัณฑ์ครบถ้วนนะคะ แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวตามมิ้นไปชมที่ห้อง Master Bedroom กันค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของบ้านค่ะ จะอยู่ที่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ขนาดค่อนข้างกว้างเลยนะคะ วางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้ค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือเฟือให้จัดสรรวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีหน้าต่างหลากหลายบานค่ะทำให้ห้องนี้นะคะ อากาศถ่ายเทได้ดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญภายในห้องนะคะ เขาก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างเรียบร้อย สุขภัณฑ์ครบถ้วนค่ะ มีอ่างอาบน้ำให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ห้องนี้ค่ะ เขายังมีประตูบานสไลด์นะคะ เปิดออกไปที่ระเบียง ระเบียงค่อนข้างกว้างเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นเล็กๆอีกมุมหนึ่งได้เลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการพฤกษาวิลเลจ สี่สิบสามทับสอง ดีไลท์ดอนเมืองรังสิต โดยเริ่มต้นจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ขับตรงไปยังถนนรังสิตนครนายกประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับตรงไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจทรัพย์ดีๆ แบบนี้ค่ะ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยนะคะ ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok และอย่าลืมนะคะกับแอปพลิเคชันบ้านบ้านที่รวมทรัพย์กว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมกันค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และคอนโด ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android นะคะ ยังไงวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้